โดยในในตัวไหม สอนเรื่องสีในตัวไหมคะ
สอนค่ะ
ที่มายกยี่ห้อนี้เอาไม่ดียี่ห้อนี้ดีไม่ใช่นะ ต้องให้คุณลองเลยว่าเอาลองเกาไปสักพักหนึ่งอาจารย์ไม่บอกว่าจะเทสีอัลฟาถูกปะให้คุณลองเกาสักพักหนึ่งเพื่อให้ดูเม็ดสีว่าเป็นอย่างไรนี่เขาเรียกว่าสอนสีในตัวแล้วนะ อะเคมีเป็นยังไงเห็นละนาโนเป็นยังไงเห็นละไม่ใช่ว่าอาจารย์มาโดดผสมแบบขายสีแล้วพูดแต่เรื่องสีไม่ใช่จริงๆนะถ้าคุณรู้จักอาจารย์นกแก้วตั้งแต่แต่ไรอาจารย์ไม่เคยขายของ ยิ่งถ้าพี่ก้อยเห็นใช่ไหมอาจารย์ไม่เคยขายเลยซ้ำทำขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อให้มันทำงานง่ายไอ้เครื่องก็เหมือนกันเครื่องสมัยก่อนแบบเนี้ยหมื่นเท่าไหร่พี่ก้อย
หมื่นหก
อ่าหมื่นหกสมัยก่อนซื้อคนอื่นยังหมื่นหกอยู่เลยแล้วถามว่าเข็มมันเสถียรไหมเข็มก็ไม่เสถียรน้ำไหลข้างๆด้วยซ้ำถูกไหมฮะเพราะอาจารย์ทำออกมานี่คือเข็มมันนิ่ง แล้วมันทำงานง่ายแล้วราคามันก็ลดลงไปอีกครึ่งต่อครึ่งเลย มันไม่ใช่ราคาโดดสูงเพราะฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องเครื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์บอกเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไรคะสี
สี
ต่อให้คุณออกแบบโครงคิ้วสวยสีไม่ติดมีประโยชน์ไหมคะไม่มีประโยชน์
ไม่มีค่ะ
มันก็ด่างเหมือนเดิม การทำงานก็ซ้ำซากเหนื่อยเหตุผลที่ทำเครื่องกับสีออกมาคือมันเหนื่อยอาจารย์ก็เหนื่อยอาจารย์สอนไปอย่างรุ่นหนึ่งรุ่นสองพี่ก้อยสียี่ห้อนี้อ่านไม่ออกไม่เอ่ยชื่อ พอรุ่นสามรุ่นสี่มาคุณชุยุยยุยเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งไหมเป็นเพราะอาจารย์ต้องเทสตลอดเวลาเมื่อจะสอนคุณต้องเอาสีทุกอย่างมาแล้วเราเสียเงินไปซื้อมา ทุกอย่างมาซื้อมาลองอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าพอนักเรียนบ่นว่าอาจารย์เครื่องไม่ดีเลยค่ะอาจารย์สีไม่เราเราเป็นคนสอนเราเครียดนะ จะหาอะไรให้ลูกศิษย์ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเครียดกลับขึ้นมามันถึงต้องออกต่อจากมาตอนนี้คือเครื่องก็สุดโอเคสีก็จบทีนี้ทำไมเราต้องเล็งเล็งเห็นอีกอย่างนึงคือฝีมือคุณ ทำไมอาจารย์ต้องเน้นเน้นเน้นย้ำไปเรื่องโครงสร้างคิ้ว โครงสร้างคิ้วนี่สำคัญมากๆช่างหลายคนที่ได้เป็นช่างมาแล้วนะคะ สรุปเบสเสร็จแล้วอ่ะคุณรินไอ้คุณที่ที่เก่ามาเราไม่เอ่ยชื่อสถาบันนะสรุปแล้วโครงคิ้วคุณได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้เลยคุณคุณเปิ้ลได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ทำงานได้ไหมทีเนี้ย
ไม่ได้
เยาลูกค้าให้อาจารย์แก้อยู่เลยที่ดูทำงานเรียนที่อื่นมา ทำคิ้วไม่ได้เลยคนละเรื่องคนละทรงเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยงานพวกนี้เป็นงานที่ ละเอียดอ่อนมาก
ละเอียดอ่อนมากค่ะ
ถึงคุณจะไปงานแก้ ไปเรียนงานแก้ คุณกลับมาโค้งมาที่ทรงคิ้วเหมือนเดิมไหม กลับไหม
ค่ะ
อ่าคุณต้องโค้งกลับมาสร้างคิ้วให้เขาเหมือนเดิมสร้างโครงคิ้วเหมือนเดิมฉะนั้นแล้วนะคะอาจารย์พูดออกสื่อเลยว่า ถ้าจะเรียนคิ้วนะคะคุณเอาโครงคิ้วให้ผ่านก่อนเถอะค่ะ เอาให้มันรอดก่อนเถอะค่ะทรงคิ้วนี่แหละ
ค่ะ
สำคัญที่สุดของวงการคิ้วคุณเรียนนาเรียนมารอบหนึ่งแล้วมาเรียนตรงนี้
ใช่ค่ะ
ทรงคิ้วสำคัญไหมคะ
สำคัญมากค่ะอาจารย์
สำคัญมาก ทำอย่างไรให้ทรงคิ้วน่ะสวยทำยังไงให้เข้ากับรูปหน้าของแต่ละบุคคลนี่คือสำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะระบายสีอย่างไรให้มันดูเป็น หัวจางหางเข้ม
ค่ะ
ทำคิ้วยังไงให้เหมือนเหมือนอะไรคะ
เหมือนธรรมชาติ
เหมือนคนเขียนคิ้วเอาน้องเปาลุกขึ้นยืนสิผู้ช่วยอาจารย์ยกขึ้นเลยอาหารไปคุณกล้องดิ ให้เพื่อนดูด้วย ธรรมชาติไหมคะ
มากค่ะ
เนี่ย
สวยจัง
มันเหมือนไหมล่ะ มันดูไม่ออกเลยซ้ำว่าเขาสักคิ้วอะ
มันเริ่มหลุดแล้วแหละ สวยมากค่ะ
แล้วสีเป็นสีธรรมชาติ มันเป็นสีธรรมชาติมากๆค่ะ เพราะว่าตรงนี้คือ pigment มันดีแล้วสีมันไม่เพี้ยน
ค่ะ
ถ้ามันเป็นน้ำตาลมันก็น้ำตาลไปเลย อ่อนก็อ่อนเข้มก็เข้ม มันจะไม่เหมือนสีบางตัว เขียนว่า dark จะสักออกมาเป็น ดำ ใช่ ถ้าคนคนคนเคยใช้สีบางยี่ห้อแล้วที่มันเขานิยมกันจังเนี่ยนะคะ นิยมกันจังแต่สักแล้วถูกสี่เก้าสองเก้ายังกระเสื้อชั้นในนะคะ ราคาถูกมาก คือขายกันแบบคือสักคิ้วกันถูกมากเพราะอะไร คือต้องคำนวณนะคะ เวลาทำทำถูก อย่างคุณเบิร์ตบอกว่าถ้าทำอย่างสี่เก้าเก้าไม่ทำหรอกจริงไหมคุณเบิร์ต
ค่ะ
เสียเวลาไหม
เสียเวลา
เสียเวลา ทีนี้คนที่ทำราคาถูกมากเขาใช้สีอะไร เขาใช้เครื่องอะไร เขาคงใช้เครื่องเหมือนที่คุณเอามาแหละ ที่เขาชอบแถมเวลาไปเรียนไปอะไรกันน่ะ ถามว่าทีนี้พอมาเห็นความจริงที่เราล้างแล้วสกปรกไหมคะ สกปรกไหม ถ้าเครื่องเนี้ย ถามว่าขอออกมาทิ้งแล้วจบเลยไหมเนี่ย
จบเลยค่ะ
จบอันนี้ก็เสียลงถังแดงเลยจบแล้วค่ะ
ลงถังแดงเลยค่ะ
มันไม่มีความสกปรกให้มันเห็นแล้วนะคะ สะอาดมากๆ กระทรวงสาธารณสุขเขาถึงต้องดูแลของโรงเรียนเราด้วยนะคะ คือต้องเน้นย้ำเรื่องความสะอาดและถูกต้อง ตอนนี้คือคนน่ะร้องเรียนเข้าไปเยอะมากในเรื่องคิ้วพัง อาจารย์ถึงต้องมานั่งเปิดคอร์สนี่ไงเรียนคิ้วพังแก้คิ้วพังทุกอย่างนี่ไงคะเรียนอ้าวต้องลงยังแล้วเหรอ <laughs> เรียนแก้คิ้วพังทุกประเภทนะคะถึงต้องมาเรียนกัน เพราะฉะนั้นแล้วใครเป็นช่างที่เป็นช่างมาก่อนแล้วเนี่ย แล้วค่อยมาเรียนคิ้วพังต่างหาก
ค่ะ
คุณเอาเอาคิ้วนี่ให้สวยกันเถอะค่ะ
ค่ะ
เอาไอ้โครงคิ้วสีทรงเนี่ยให้ได้สักคนให้สวยในเมื่อมันสวยแล้วคุณไม่ต้องแก้งานมันก็ไม่เกิดงานพังถูกไหมคะแต่เราต้องเรียนแก้งานใครคะ
ค่ะ
งานคนอื่นใช่ บอกเลยว่ามันหนีไม่พ้น ถึงจะบอกว่าจะโกหกอะไรยังไงก็ตาม แต่ประจานสิ่งที่ประจานอยู่ในเมืองไทยคืออะไรคิ้วมันพัง มันหนีไม่พ้นแล้วค่ะ คือช่างไม่พูดถึงมันหรือสถาบันไหนไม่พูดถึงมันก็แล้วแต่ แต่ความจริงปรากฏในเมืองไทยเยอะมาก คือมันพังอ่ะ มันพังเอาไปจริงเอาไปจังแล้วมันพังเอาไปเราตาย เวลาพังแล้วลูกค้ามันเครียด ลองคิดว่าเป็นเป็นคิ้วเราคุณเอาไหมคุณไหม
เครียดเลย
เครียดไหมเห็นที่ลูกค้าเอามาให้เราดูมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เครียด เครียดเครียด
อ่ะยิ่งคนมีหน้ามีตาในสังคมนะคะ ไปสักคิ้วแล้วมันพังมาแทบจะแบบไม่อยากออกสังคมเลย เครียดเลยบางคนร้องไห้ก็มีนะคะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปคิดถึงแค่เราคนอื่นที่เขามีสังคมมากๆฮะ
หมวยไปทำงานไม่ได้เลยนะ หมวยไปทำงานไม่ได้เลย
ใช่ทำงาน
นายนั่งจ้องหน้าอยู่เธอไปทำอะไรมา
ใช่มันมันเครียดมากๆ ฉะนั้นแล้วโครงสร้างคิ้วเนี่ย
เสียหาย
คิ้วมันไม่ดีไง
สำคัญ ตั้งใจเรียนให้มากๆ เรื่องโครงสร้างคิ้วนะคะ
ค่ะ
เรื่องสีกับเครื่องคุณไม่ต้องวอรี่กับมันแล้ว
จ้ะ
คือจะตัดปัญหาตรงให้แล้ว ตัดปัญหาให้มันจบไปเลย ก่อนที่จะสอนเนี่ยอาจารย์ถึงคิดว่าตัวเองว่าเหมือนคุณคุณก้อยแต่ก่อนคือเราไม่มีความพร้อมเรื่องอะไรเท่าไหร่ เพราะแต่ก่อนไม่ได้คิดจะทำเป็นโรงเรียนเป็นเรื่องเป็นราว แค่ช่วยช่างช่วยช่างเฉยๆ จนพอมารุ่นสี่รุ่นห้ามาอาจารย์ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ย มันจะต้องถ้าสอนแล้วทำเป็นเรื่องเป็นราวดีๆละ เริ่มมีเสื้อขาวเริ่มมีอะไรต่อมีอะไรแล้วทางกระทรวงเขาก็เลยเห็นว่าเออถ้าจะสอนจริงๆจังเนี่ยก็น่าจะสอนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะอาจารย์เป็นคนตรงๆแบบนี้แหละ แล้วงานที่ออกมาเนี่ยก็คือมันออกมาแล้วชัดเจน ไม่ต้องคือถ้าเราทำงานตลาดมากเกินไปเนี่ย คือความรู้จะถึงตัวนักเรียนน้อยมาก ถ้าเราเล็งเห็นถึงความสำคัญของชาติบ้านเมืองเราอะนะคะ หรือความเป็นเป็นคืออย่างน้อยๆมันต้องสร้างคนคำว่าครูเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่ใช่ใครเอ่ยก็ขึ้นมาก็ได้ใครอยากลุกขึ้นมาเป็นก็เป็นได้ไม่ใช่นะคะคำว่าครูเนี่ยมันเป็นอะไรที่หนึ่งมันก็เหมือนเขาพูดตลอดตลอดว่าต้องส่งให้ถึงฝั่ง
ใช่ ต้องค่ะ
ไม่ใช่ปล่อยนะลูกศิษย์จมน้ำตายไม่ใช่เหมือนคุณก้อยไม่เรียนมาเป็นปีกว่าแล้วแต่ยังลากมาเพราะเหตุผลอะไร
อืม อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคือ คือมองแล้วเขายังขาดอยู่ แล้วทีนี้อยากเราอยากผลักให้เขาถึงฝั่ง ให้มันไปให้รอดทำไมอาจารย์ต้องมานั่งสอน